Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม BS KP วันนี้เราอยู่เกมเก่านะครับที่มีชื่อว่า Alien Hominid HD นะครับใน Steam อ่าเกมนี้เป็นเกมใน Play สอง สมัยก่อนผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็เป็นเกมผ่านด่านที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ผมเห็นมันลดราคาเลยซื้อมาทำดู ถ้าเล่นไม่ถึง สอง ชั่วโมงผม refund คืนได้นะครับ ถึงแม้ว่าคลิปมันจะน้อย คลิปมันจะสั้น คือผมเล่นตรงไหนก็ตายตรงนั้นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันทำให้ผมมีศรัทธาในเกมเก่าอีกหรือเปล่า ก็ลองมาลองเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นนะ ไปเราไปเล่นกัน เกมนี้มันเล่นไม่ยากก็แค่ยิงยิงโดดโดดปาระเบิดเหมือน Metal Gear เอ่อ Metal Slug นะครับง่ายๆ มันเล่นยังไงนะ วิ่ง โอเค หลบ ทำไมกระโดดไม่เป็นตัวไอ้นั่นวะ อ่ะ โอเค กด Z อ่ะ ทำไมมันต้องทำปุ่มให้มันงงด้วยวะ ชิบหาย มุด อันนี้คือโจมตี แล้วทำไมมึงไม่ทำให้มันเป็นปุ่มเดียวกันวะ ระเบิดตัว C X คือกระโดด Z คือยิง โอเค อ๋อ ผมวางวางตัวถูกละโอเคมาเรามาเล่นกัน ถ้าตายบ่อยๆก็ขออภัยนะ ผมไม่ชินกับเกมนี้ คือเล่นในจอในใน PlayStation มันง่ายกว่านี้ไงเออดูดิได้ยังไงมนุษย์ต่างดาวมีตูดด้วยนะครับ ไม่นะ ไอติมของเด็กคนนั้นหายไปแล้ว นี่คือตัวผมนะครับนี่ ถ้ากดคลิกคลิกซ้าย เอ่อ ยิงค้างมันจะเป็นการ อ๋อ โอเค เข้าใจละ โดด อ๋อ โอเค อ่ะเข้าใจอยู่ จะใช้เมาส์ไม่ถนัดเท่าไหร่เอาเป็นคีย์บอร์ดแล้วแหละ นี่เราสามารถมุดดินได้นะแต่ว่าถ้าเรามุดดินนานเกินไปนะตัวละครเรามันจะตายนะมันจะหายใจไม่ออกเดี๋ยวดูนะนี่นี่มันหน้าฟ้าแล้วเนี่ยเห็นป่ะ โอ้ยขอบคุณมาก นี่ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะทำการฟันนะครับนี่ อืม ขอบใจมากไอ้หนู ไอ้หนุ่มพลังไอติม วู้ อุ้ย ท่านแน่ โอ้ย เออ เฮ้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  สวัสดีพวกโง่ อ้าวตายเลย ไอ้บอสบอสนี่หว่า เฮ้อ เอ้ย เฮ้ย ผมเริ่มงงกับปุ่มแล้วเนี่ย โอ้ คือมันก็ไม่ได้เล่นยากนะแต่ว่า เออบังคับแล้วมันยากอะ อ้าวตายแล้วกูตายแล้ว เอ้ยสามารถกด อี เอส ซี ได้ด้วย โคตรเจ๋ง ผมใช้อันนี้ดีกว่าน่าจะถนัดกว่าใช้เมาส์คีย์บอร์ดดีกว่า อุ้ย เฮ้ยนั่นไง ปืนน้ำแข็งอย่างเท่ เฮ้ยแต่มันขยับไม่ได้วะโดดไม่ได้ เฮ้ยฉลาดนี่หว่าแม่งนั่งยิงด้วย เอ้ยอย่า เอื้อ เฮ้ย เนี่ยเวลามันเกิดมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะตายได้ง่ายมากอะคือมันเป็นเมทัลสลักที่บ้านน่ะ อย่าอย่าคิดจะฟัน เจอปืนไฟนี่น่ากลัว อ้าวยิงเพื่อนกันเองอ่ะน้อง อืมอุ้ย ตาย มึงเป็น เอฟ บี ไอ ยังไงวะเนี่ยแม่งขยันกันมาชิบหาย อื้อ โอ้ตายแล้ว โย่ ชนเลยชนแม่งอืม เออหุ่นยนต์อีกแล้ว ต้องยิงลูกตาตัวนี้มันไม่สามารถ อ้อตายแล้วกูตายแล้ว ผมจำได้ว่ามันต้องทำยังไง ตัวนี้มันจะชอบทุบ จะหนีไปไหนกลับมานี่ โอ้ตายเลยตายแล้ว ใจเย็นพี่ให้โอกาสผมยิงหน่อย โอ้ <laughs> โอกาสกูยิงหน่อย ต้องโดนตายตายตายต้องตายแน่ ตายสักที อันนี้น่ายากแล้วเพราะว่ามันจะมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ไอเด็กนี้แม่งโคตรเกรียนเลย อ้าวขอโทษพี่ชาย ถอยถอยไปหมดถอยไปหมด เอ้ยทิ้งบอมด้วยว่ะ เอ้าเฮ้ยตัวผมหายไปไหนวะ ไปไงล่ะพี่ เออ กูตายแล้วเหรอ เอ้าตัวผมอยู่ไหนยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ตายอีกแล้ว อะไรวะ โอ้ยขยันยิงจริงๆเลย ตายแล้ว <laughs> ผมตายแล้ว กูตาย <laughs> เอ้ยใจเย็นดิ อ่ะ อ่ะ เชี่ย ผมไปอีกแล้วผมตายอีกแล้ว กูกูตายอีกแล้วเหรอ แม่เจ้า ผมตายในด่านสองแน่นอน อ้าวหายไปแล้ว อะ โอ้โหเกิดได้เชี่ยมากแม่งลงมาตรง <coughs> พื้นพอดี แย่จัด เฮ้ยอะไรวะกูเพิ่งลงมาตายก็ เดี๋ยวพี่ผมจะไม่ทันได้ยิงเลยแม่งฆ่ากูตายเฉยเลย ยากชิบหาย <coughs> คือถ้ามันจบตรงไหนผมก็จบตรงนั้นแหละ นี่ทำอะไรวะเนี่ย อะ เฮ้ยโฮ้ยแม่นจังอะ เอาตายเลย อะไรวะ เราสามารถเอามันลงไปในพื้นได้ด้วยนะโคตรเจ๋ง หนีไปไหนพี่ชายมานี่ก่อน โอ้ยกูยังไม่ทันได้เดินเลยฮัลโหล อะ โอ้ยโหแม่นจังอะ เอาตาย ตายเลย ยังไม่ได้ขยับเลย รถถังอีกแล้วเลย โอ้ อ้าวตาย game over เรียบร้อย มันจบแล้วล่ะ โอเค งั้นจบแค่นี้ดีกว่า ผมขี้เกียจไปนั่งทรมานตัวเองนะครับ ก็ไว้เจอกันในเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรต่อไปนะครับ ก็ผม refund แน่นอนนะครับเกมนี้คือเล่นเอาสนุก แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่อยากมาเล่นเฉยๆ ก็แล้วเจอกันในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย